แปลว่าโซเชียลนี่หลักเลยเนาะครับ
ขายในโซเชียล
หลักเลย
ขายออนไลน์อย่างเดียวขายเตา
ครับ
บ่ได้ขายเบิ่งในหนังจังหวัดกาญจนบุรีอะ
ขายคล่องเลยล่ะติครับ เฟซบุ๊กนำบ่ทัน
ชั่วโมงที่ 2แล้วนะคะเนี่ย
พอจะมีวิดีโอโพสต์ให้เขาเห็นเขา
เผาด้วยเตาซุปเปอร์ซันนะคะ
คือเขาแก้ปัญหาให้เขาได้แก้ปัญหาเรื่องขยะให้เขาได้เขาก็ซื้อไปเผาขยะ ซื้อไป อยากได้บางคนก็ต้องการน้ำส้มควันไม้นี่แหละที่ต้องการคือน้ำส้มควันไม้นี่ <laughs> ก็ได้สิได้ขาย ส้มควันไม้ บางคนก็โอ้ดีเลยเผาขยะได้
น้ำส้มควันไม้ค่ะ
บ้านเผาขยะเยอะเลยเอาไปเผาขยะ ตอบสนองนะ
แนว
เราต้องแก้ปัญหาให้เขาได้เขาขายออนไลน์นี่
ดีเลยเผาขยะได้
ขายออนไลน์นี่เขาต้องรู้จุดอ่อนของลูกค้าเด้ เห็นบ่ ลูกค้าต้องการหยัง
ผ่านไปชั่วโมงที่ 2 แล้วนะคะ
เขานำเสนอให้เป็นแค่นั้นล่ะ
อีกประมาณชั่วโมงครึ่งก็
ลูกค้าต้องการ บางทีเขา
จะได้ถ่านแล้วนะคะ
โพสต์ปุ๊บเนี่ย
ถ่านกะลามะพร้าวนะคะ
โอ้แม่นแม่นแม่นบ่ล่ะลูกค้าคือเขาเห็นบ่เขาเป็นโรคคันหัวแม่นบ่คันเขาเห็นยาแก้คันโอ้เขาอยากซื้อได้แม่นบ่ล่ะเขาต้องแก้เขาต้อง เขาการโพสต์เขาต้องให้แก้ปัญหาให้เขาได้แก้ปัญหาให้ลูกค้า
โอ้สั่วสิมีคนเข้ามายากบ่ครับ
เขา
โอ้ย
ติดตามในเพจค่ะ
เพจเป็น 3,000 คนแล้วเดี๋ยวนี้
เหรอครับ อื้อฮือ
นำเพจ สร้างเพจเป็น 3แต่ก่อน
ป๊าดโธ่